สวัสดี ผมคือ เรด ยีสต์ ไรซ์ สมุนไพรจีนเกรดพรีเมียม เรื่องราวของผมเป็นระดับตำนาน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปในสมัยราชวงศ์ถัง เรด ยีสต์ ไรซ์ รู้จักกันในชื่อข้าวยีสต์แดง หรืออังคัก ต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ศาสตราจารย์อากิระเอนโดมีการค้นพบสารออกฤทธิ์ของยีสต์โมแนสคัส ชื่อโมนาโคลิน เค และโมนาโคลิน แอล ที่มีอยู่ใน เรด ยีสต์ ไรซ์ ซึ่งเป็นสารยับยั้งเอนไซม์ เอช เอ็ม จี โค เอ Reductase ทำหน้าที่ยับยั้งการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในตับ แล้วคอเลสเตอรอลสร้างยังไงนะหรอ <laughs> ปกติร่างกายสร้างคอเลสเตอรอลขึ้นเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอาหารที่เราทานเข้าไป โอ้โห ถ้าร่างกายจะสร้างคอเลสเตอรอลเองได้เยอะขนาดนี้ ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมแค่ทานอาหารที่ดี และออกกำลังกายเป็นประจำมันยังไม่พอ แต่อย่าเพิ่งท้อไป คุณจัดการมันได้ แค่เสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มี เรด ยีสต์ ไรซ์ ตรงเข้าจัดการกับต้นเหตุที่ตับโดยตรง จึงให้ผลที่แตกต่างกับผลิตภัณฑ์ลดคอเลสเตอรอลทั่วไป ที่สำคัญ เรด ยีสต์ ไรซ์ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีตกค้าง เพียงเท่านี้คุณก็จัดการมันได้อย่างตรงจุด หมดห่วงเรื่องคอเลสเตอรอลสูงไปได้เลย เมื่อมองหาตัวช่วยที่ให้คุณจัดการมันได้อย่างตรงจุด ต้องเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจาก เรด ยีสต์ ไรซ์ สมุนไพรจีนเกรดพรีเมียม ที่มีปริมาณสูง หกร้อย มิลลิกรัม ที่ได้รับการทดสอบว่าปลอดภัย ไม่มีสารพิษตกค้างจาก นูสกิน